RushQ Shop เป็นแอปพลิเคชันสำหรับร้านค้า ซึ่งให้ร้านค้าสามารถโฆษณาหรือแจ้งบริการกับลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน นอกจากนี้ร้านค้ายังสามารถกำหนดข้อมูลของทางร้าน และข้อมูลเมนูการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการกับทางร้านได้ และทางร้านยังสามารถติดต่อสื่อสารกับทางลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย คลิปนี้เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และสมัครการใช้งานแอปพลิเคชัน RushQ Shop Part ที่ 3 ทำการตั้งค่ารายการบริการของร้านค้า โดยกดปุ่มที่ 2 ด้านล่าง และกดปุ่มบวกด้านบนมุมขวา เพื่อทำการอัปโหลดรูปภาพการบริการของร้านค้า และกรอกชื่อบริการกับราคาให้กับการบริการนั้นๆ ซึ่งในที่นี้การบริการคือการตัดผม ราคา 199 บาท หลังจากนั้นก็สามารถเพิ่มการบริการต่างๆ ที่ร้านค้าสามารถกำหนดเองได้เลย หลังจากนั้นทำการตั้งค่ารายการบริการของแต่ละรายการ โดยการคลิกรายการนั้นๆ และคลิกจำกัดจำนวนการจองต่อชั่วโมง เพื่อทำการกำหนดจำนวนของลูกค้าที่สามารถจองได้ในแต่ละชั่วโมง และยังเป็นการกำหนดเวลาเปิดปิดของร้านในแต่ละวัน เช่นในที่นี้จะกำหนดเวลาของการตัดผมอยู่ที่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม และในแต่ละการจองสามารถให้ลูกค้าเข้ามาจองได้ชั่วโมงละ 3 คนเท่านั้น เมื่อทำการตั้งค่ารายการนี้เสร็จ ก็ไปทำการตั้งค่ารายการต่อไปได้เลย สิ้นสุดการตั้งค่าของร้านค้า เมื่อมีลูกค้าเข้ามารับบริการของร้าน จะแสดงรายการการจองของลูกค้าที่หน้ารายการจอง และเมื่อคลิกเข้าไป จะแสดงรายละเอียดการจองของลูกค้า เช่น วันที่จอง เวลาจอง บริการที่ต้องการเข้าใช้ รายละเอียดเพิ่มเติม และราคาในการเข้าใช้บริการ และทางร้านสามารถติดต่อสื่อสารโดยการส่งข้อความหาลูกค้าได้ และเมื่อบริการลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางร้านจะต้องมากดปุ่มเสร็จสิ้นการใช้บริการ หลังจากนั้นจะเป็นการเสร็จสิ้นการให้บริการค่ะ